เหลือ5ตัวนะทุกคนจบไวมากด่านมีดนะครับ นี่ครับ นี่ครับ2ตัว3ตัว3ตัวรวดทุกคน โอเคครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ในเกม Bullet Angel นะครับวันนี้เราก็จะมารีวิวตัวนี้นะครับ ก็เป็นจอบเลิฟนั่นเองนะครับนะก็ ในภาษาอังกฤษมันแปลว่าจอบนะครับ แต่มันอาจจะคือพวกก็ไม่รู้นะครับนะก็ อย่าสนใจนะครับ ก็มาดู damage กันดีกว่านะครับ damage อยู่ที่ 66 นะครับ ระยะการโจมตีอยู่ที่ 69 นะครับ critical damage อยู่ที่ 150 นะครับ การเคลื่อนไหวอยู่ที่ 82 นะครับ ถือว่า โอเคเลยนะครับ มีดนี้เนาะผมขอเรียกว่ามีดแล้วกันนะครับนะจะได้ไม่ต้องสับสนเนาะวิธีการได้มาก็กดเข้ามาตรงจอยเกมนะครับ ก็ กดมาตรงไหนผมลืมไปแล้วนะ เดี๋ยวแป๊บนึงผมหาก่อน มันอยู่ที่ประกาศนะครับอ้าวอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับ ตรงนี้ตรงไหนวะ นี่ครับตรงนี้นะ ก็ทำการล็อกอินเฟซก็จะได้มาเลยนะครับ ทุกคนนะกดมาอันประกาศนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ นี่ครับก็เชื่อมต่อไปยังเฟซนะครับ ก็จะได้มานะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาเล่นมีดนี้แหละครับนะทุกคนนะก็ไม่รู้ว่าจะรีวิวอะไรให้ทุกคนได้ดูแล้วนะครับ วิธีการเล่นโหมดมีดก็กดเข้ามาอันนี้ครับ อันสุดท้ายนะมันก็จะมี2อันให้เลือกนะครับ ก็กดอันสุดท้ายสุดนะครับ ก็จะมี2โหมดให้เลือกนั่นเองนะครับ ใครอยากเล่นโหมดไหนก็ทำการเลือกโหมดนั้นนะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะไปทำการเล่นด่านมีดอีกเช่นเคยนะครับ ทุกคน เดี๋ยวลองดูนะครับว่าผมจะฆ่าได้สักกี่ตัวนะครับ damage นี้ก็ดีอยู่นะครับ damage ของกระจอบตัวนี้นะครับ มีดตัวนี้นะผมจับสนละตอนนี้ จะเรียกมีดหรือกระจอบดี <laughs> ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันในเกมดีกว่านะครับ มาครับทุกคนผมก็ได้ห้องเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เป็นห้องโรงงานตอนเหนือนั่นเองนะครับนะ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะว่าผมจะฆ่าได้สักกี่ตัวเนาะ นี่ครับผมก็กดเพราะว่ามันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะ ขอเรียกเป็นพวกแล้วกันนะครับ ถ้าใครเรียกเป็นกระจงกระจอบมีดหรืออะไรก็ต้องขอโทษด้วยนะครับนะ บางทีมันก็จะสับสนนิดนึงนะครับ แตกไปหนึ่งครับ โอ้โห โดนมีดธรรมดาแทงไส้ เฮ้ย ฝั่งนู้นนำว่ะทุกคน ตอนนี้ 4-2 นะครับ นี่หัวแตก วิธีการเล่นนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ ก็ง้างรอสักพักหนึ่งนะครับ ก็จะทำการฟาดง่ายขึ้นนะครับ เอา TikTok ทักมานะครับ แหลกๆนิดนึงนะครับ อ้าว หัวแตกครับ เราต้องระวังหลังด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะมีคนเข้าหลังเห็นไหม จะมีคนเข้าหลังตลอดเลยนะครับ ต้องดูข้างหลังดีๆ เสื้อม่วง เล่นตาไหนก็ต้องเจอเสื้อม่วง เอ้า เจอพวกเหมือนกันครับทุกคน เมื่อกี้ ไม่ต้องเติมไม่ต้องทำอะไรเลยนะทุกคนแค่ login เฉยๆนะครับ login ด้วยเฟซนะครับเอ้า เฮ้ยจะแพ้แล้วทุกคนเฮ้ยเพื่อน เอาหน่อยที ต้องง้างรอสักพักหนึ่งนะครับนะ หัวแตก แตกสองไหมครับเมื่อกี้มันกระตุกเล็กน้อยนะ ตีแล้วก็พยายามถอยหลังนะครับเพราะว่าอาจจะโดนอีกตัวหนึ่งตีได้นะ บอกวิธีการเล่นเล็กๆน้อยๆนะครับ ผมก็อาจจะเล่นไม่เก่งสักเท่าไหร่นะครับ พอเล่นได้ มา จะแพ้แล้วทุกคน เราต้องกู้ศักดิ์ศรีของเราคืนมาให้ได้ เสื้อขาว โดนหรือเปล่าอยู่ไหนวะ โหบุกฐานเลยว่ะ อ้าวขึ้นไปบนนู้นก็ยากสิ เราพยายามอยากขึ้นไปนะครับเพราะว่าเขาจะล่อให้เราขึ้นไปแล้วเขาจะฟาดเราได้ง่ายขึ้นนะครับ เราพยายามตีตัวอื่นดีกว่า นี่ครับฟาดรอไว้สักพักหนึ่งนะครับเห็นไหมแตก เอาอีกตัวไปไหนแล้ววะ นี่ครับเห็นไหมง่ายนะครับ ง้างรอไว้สักพักหนึ่งครับแล้วก็เดินเข้าหาเขา เห็นไหมโดนอีกแล้วโดนพวกตีเหมือนเดิม ไม่เป็นไรครับไม่ต้องซีเรียสนะครับนะ มีชนะก็ต้องมีแพ้บ้างนะครับ ไหน นี่ครับง้างรอไว้เลยครับ แล้วก็เดินเข้าหาศัตรูครับมันจะพอดีเลยนะครับ เอาเมื่อกี้ตายแล้วนี่หว่า เฮ้ยยังไม่เคยฆ่าตัวขาวเลยนี่หว่า หลังเข้า ระวังหลังดีๆนะทุกคน มันมีหลายตัวมาก หูกี่ตัววะน่ะ หลายตัวมากเมื่อกี้ เหลือ5ตัวนะทุกคนจบไวมากด่านมีดนะครับ นี่ครับ นี่ครับ2ตัว3ตัว3ตัวรวดทุกคน ขอปิดท้ายได้ไหมเพื่อนอ้าว ขอสักตัวเหอะ สักตัวไม่ได้ โอเคครับชนะครับทุกคนดูดิว่าผมจะได้ MVP หรือเปล่า ก็ถือว่าแรงอยู่นะครับมีดนี้นะครับตีทีเดียวแตกทีเดียวแตกเลยนะถ้าตีโดนๆนะ เราดูครับอาจจะไม่ได้ที่1นะครับเพราะว่าผมก็ตายบ่อยเหมือนกันนะ โอเคครับผมก็ได้ที่1ไปนะครับผมฆ่าไปกี่ตัวเดี๋ยวดูกันนะครับ ผมฆ่าไปกี่ตัววะเนี่ย แป๊บหนึ่งนะครับ ผมฆ่าไป23ตัวนะทุกคน ก็ถือว่า คิวสูงอยู่นะทุกคนตาย10ตัวนะครับทุกคนไม่ได้ช่วยเพื่อนเลยนะ ก็ damage มันแรงนะครับตีทีเดียวแตกนะครับนะก็เลยไม่ได้ช่วยใครเลยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไปละบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ